คำถามต่อมานะครับ ถามว่าจากคลิปไอ้เนี้ย ระหว่างหุ้นมีปันผลกับหุ้นไม่มีปันผลข้อดีข้อเสียคืออะไร เขาถามว่าแล้วกองทุนรวมล่ะครับ เหมือนกันไหมครับ แบบปันผลกับไม่มีปันผล แนวคิดเดียวกันเลยไหมครับ
อ๋อคล้ายๆกัน แนวคิดเดียวกัน <coughs> แนวคิดเดียวกันเลยครับ
อ๋อ อ่ะงั้นไม่ต้องขยายความดีกว่า สั้นๆ <laughs> โอเค เดี๋ยวนะ ดูคำถามแป๊บนึงนะครับ
แต่ก็ต้อง ถ้าพูด ถ้าพูดถึงกองทุนต้องดู ความสามารถในการ ในการลงทุนของผู้จัดการกองทุนด้วยนะ
ครับ
ว่าเขาเนี่ยไม่จ่ายปันผลแล้วเนี่ยจะสามารถเอาเงินเนี่ยไปต่อยอดให้มันดีขึ้นได้จริงหรือเปล่า พี่ว่ามันไม่ มันไม่ได้เหมือนกับธุรกิจเป๊ะๆนะ คือธุรกิจเนี่ยเขาเอาเงินปันผลเนี่ยที่ไม่จ่ายเราอะไปลงทุนจริงๆใช่ป่ะ เช่นไปลงทุนการก่อสร้างใช่ป่ะ สร้างสาขาใช่ป่ะ เขาลงทุนจริงๆ แต่ว่ากองทุนเนี่ยเขาเอาเงินไปจริง ไม่จ่ายปันผลเรา <coughs> แต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้เอาไปสร้างสาขา เขาเนี่ยเอาไปอาจจะเอาเงินนั้นน่ะไปลงทุนกับหุ้นตัวใหม่ๆ ซึ่งคำถามคือมันอาจจะผิดก็ได้ นึกออกปะ มันจะต่างกันตรงนี้ครับ
อ่า โอเค ทีนี้คำถามนี้ยาวเลยนะ จากคลิปที่แล้วนะครับ เจาะลึกวิธีวิเคราะห์งบธุรกิจการเงิน เขาบอกว่าได้เรียนรู้หลายอย่างเลยครับ ขอบคุณอาจารย์ประภาสกับพี่เบิร์ตมากๆเลยครับ ถ้าเป็นไปได้อยากให้สอนกลุ่มอื่นๆด้วยครับผม มีข้อสงสัยคือ หนึ่ง กองทุน basell iii มีลิมิตไหมครับว่าฝากกับแบงก์ชาติได้ไม่เกินเท่าไหร่ แล้วมันเหมือนกับการฝากแบงก์ไหมครับ คือธนาคารจะได้ดอกเบี้ยจากการฝากไหมครับ แล้วก็สองคือ
เฮ้ย เอาทีละข้อได้ไหม
อ่า เอาทีละข้อดีกว่า อ่า ได้ได้ <laughs> ครับ
ข้อแรกเนี่ยนะครับ เอ่อ ไม่มีลิมิตนะครับ แต่ว่าแหม ใครจะอยากเอาเงินไปฝากไว้ในกองทุนเยอะๆครับ นะฮะ ส่วนมากเนี่ยเขาจะฝากไว้เนี่ยเพื่อเป็นแค่ เอ่อ ตาม หนึ่ง คือตามเกณฑ์ของแบงก์ชาติที่เขามีเกณฑ์ไว้อยู่แล้ว ขั้นต่ำคือ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์เสี่ยงใช่ไหมฮะ หนึ่งนะ เขาก็จะมักจะฝากกันให้เกินขั้นต่ำเนี่ยเพื่อ เพื่อในอนาคตเนี่ยเวลาที่ เอ่อ ธนาคารเนี่ยจะขยายลูกหนี้อะไรเงี้ยนะ จะได้ไม่ต้องไปเดือดร้อนไป ไปฝากเพิ่ม นึกออกไหม เพราะมันต้อง สิบสองเปอร์เซ็นต์ จุด เอ้ย สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ ต่อสินทรัพย์เสี่ยงเสมอ นึกออกใช่ไหมฮะ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยจริงๆแล้วไอ้หลักเกณฑ์เนี้ย เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นการฝากเผื่อๆไว้ก่อนเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ปลอดภัยกว่านะครับ ถามว่ามีลิมิตขั้นบนไหม ไม่มี แต่ไม่มีใครอยากทำเยอะๆหรอก นึกออกใช่ไหม แล้วก็เขาก็จะมักจะแค่ฝากไว้เพื่อ เพื่อหนึ่งคือเกินเกณฑ์ไว้ก่อนนะ สองก็คือเกินเกณฑ์มาประมาณนึงเพื่อรองรับการขยายฐานลูกหนี้ในอนาคตประมาณนี้นะ แค่นี้แหละพอแล้วนะครับ มันเป็นความจำเป็นนะครับ หนึ่ง สองเนี่ยถามว่ามีดอกเบี้ยไหม มีนะครับ แบงก์ชาติก็ให้อยู่แล้วนะ ถ้าไม่มีแบงก์ชาติ ถ้าแบงก์ชาติไม่ให้ดอกเบี้ยผมว่าก็ ก็ดูจะใจร้ายไปนิดนึง เอาเงินมาแปะไว้เฉยๆแล้วแบบไม่มีดอกเบี้ยให้เนี่ย โอ้โห ไม่หรอกไม่หรอก
เออ
มีให้ครับ มีให้
ๆ อา เป็นหลักสากลอยู่แล้ว
แต่ก็ไม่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 ได้เยอะมาก ใช่ เป็นหลักสากล ใช่ครับ
ครับ อ่า ทีนี้คำถามที่ สอง ถามว่า ใน สิบสาม ข้อ สิบสาม วิธีเนี่ย มีข้อไหนที่ฟิกซ์ไหมครับว่า ไม่ว่าจะวิเคราะห์หุ้นตัวไหน หรือว่ากลุ่มไหนก็ต้องมองในหัวข้อนี้ อย่างที่ผมคิดคือ ก็คือแหล่งที่มาของรายได้ การหาลูกค้า แล้วก็การประเมินมูลค่าหุ้น ก็น่าจะประมาณนี้แหละ เพราะที่เหลือมัน
ใช่ ใช่ ใช่
มันเป็นเรื่องเฉพาะตัวกับเรื่อง
ใช่
ธุรกิจการเงินน่ะ
Generic ใช่ครับ
ครับ อ่า เข้าใจถูกแล้วนะครับ อ่า คำถามที่ สาม